เพื่อเรียกร้องให้กสทช.ซึ่งเป็นผู้ที่กำหนดกฎเกณฑ์กติกาเกี่ยวกับกิจการกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์เนี่ยได้ทบทวนร่างประกาศของกสทช.ว่าด้วยเรื่องหลักเกณฑ์การอนุญาตทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงซึ่ง มีความไม่เป็นธรรม เพราะว่าไม่คำนึงถึงหลักความเท่าเทียมและไม่คำนึงถึงหลักการที่ว่าวิทยุกระจายเสียงนั้นควรจะใช้เพื่อประโยชน์สาธารณะเป็นหลักนะครับผมขออนุญาตมาที่ท่านพระอาจารย์รัฐวี อีกสักนิดหนึ่งในเรื่องของหลักเกณฑ์ที่ประชาชนเขาเห็นว่าคลื่นแบบนี้ ควรจะเป็นคลื่นหลักประชาชน 152,204 รายชื่อนี่ครับ เพิ่มเติมจากเมื่อสักครู่นะครับ
คือเรา มองหลักเกณฑ์เป็นตัวตั้ง ไม่ได้มองเอาวิทยุเสียงธรรมเป็นตัวตั้งหลักเกณฑ์ที่ดีที่จะเป็นคลื่นหลักได้เนี่ยต้องทำประโยชน์ไม่น้อยกว่า 90% อันนี้คือหลักเกณฑ์ที่เราเสนอนะ เพื่อที่จะได้แข่งขันกันไงว่าใครมีความสามารถขนาดนี้ก็จะได้เป็นคลื่นหลักข้อที่2ต้องไม่มีการโฆษณาหากำไรในทางธุรกิจแม้วินาทีเดียวตั้งแต่ตั้งประกอบกิจการมาในข้อที่2ข้อที่3ต้องมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมในข้อที่3ข้อที่4ต้องจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลมีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องไม่น้อยกว่า5ปีเพื่อแสดงถึงว่ามันมีความแข็งแกร่งพอสมควรแล้วมีหลักมีเกณฑ์มีโครงสร้างที่ชัดเจนแล้วในข้อที่4ข้อที่5อันนี้ก็ธรรมดาว่าจะเป็นบริการสาธารณะหรือบริการชุมชนก็ได้เพราะว่าแล้วแต่บริการสาธารณะเนี่ยคนมักนึกภาพว่าเป็นรัฐเป็นภาครัฐคนมักจะนึกภาพแบบนั้น ส่วนบริการชุมชนเนี่ยคนมักจะนึกภาพว่าเป็นภาคประชาชน จริงๆแล้ววิทยุเสียงธรรมเราเนี่ยถ้าพูดถึงความเป็นมาเนี่ยเราเป็นวิทยุในเชิง ภาคประชาชนมาก่อนเพราะประชาชนตั้งกันเอง ซื้อเครื่องกันเองจ่ายค่าไฟเองบริหารจัดการเองเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะถกกับกสทช.เหมือนกันว่า2อันเนี้ยมันเหมือนกันทั้งหมดเลยไหมหรือมันมีแง่มุมอย่างไรแต่เรื่องกำลังส่งไม่ควรจะต่างกันอันนี้ในมุมมองของเราส่วนข้อที่6ที่เราเสนอก็คือว่าสังเกต5ข้อที่ผ่านมาเนี่ยโยมจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นหลักเกณฑ์กลางๆสถานีใดก็ตามที่เข้าหลักเกณฑ์5ข้อเนี้ยอย่างเงี้ยน่าจะเป็นคลื่นหลักได้จริงน่าจะได้มีกำลังส่งที่สูงได้สังเกตว่าพูดแต่ไม่โฆษณาหมดเลยใช่ไหมเราก็ยังพูดวิทยุสำหรับสถานีวิทยุที่เป็นธุรกิจด้วยเพราะเดี๋ยวจะมองว่าเรากับธุรกิจเนี่ยเข้ากันไม่ได้ไม่ใช่มันก็เป็นการที่ต้องเดินไปด้วยกัน เหมือนเรียกว่า จะมีแต่ธุรกิจหมดก็ไม่ถูกจะมีแต่วิทยุที่ไม่โฆษณาทั้งหมดก็มันก็ไม่ถูกอีกมันต้องอยู่ร่วมกันนี่คือสังคมของเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดเผื่อเขาว่าในเมื่อสถานีมีมากกว่า 7,000 สถานีเขาก็ไม่อยากประมูลในเวลานี้เขายังไม่พร้อมกสทช.ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องพูดถึงการประมูลในระยะนี้ก่อน แต่ก็ควรที่จะเริ่มส่งเสริมว่า ดูว่าในบรรดาวิทยุธุรกิจเนี่ย สถานีใดที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมมากกว่ากัน
ครับ
เช่นถ้าเกิดทำได้มากกว่า 60% เขาเอาบันเทิงแค่30ส่วนใหญ่เขาทำ60อย่างนี้ก็ชักเข้าท่าสมควรจะได้กำลังส่งที่สูงขึ้นกว่าไอ้500วัตต์หรือ100วัตต์เนี่ยเขาก็ควรเพราะเราเอาความสามารถมาวัดกันถูกไหมในเมื่อเขาทำประโยชน์เยอะเนี่ยถึงแม้จะมีบันเทิงแต่เมื่อทำประโยชน์ถึงแม้จะมีโฆษณาแต่ทำประโยชน์เยอะๆก็ควรจะมีสิทธิ์ที่จะได้กำลังส่งที่สูงขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็2ในเมื่อคลื่นมีเยอะมากกสทช.ก็ควรจะใช้อำนาจของตัวเนี่ยทำให้เขารวมคลื่นกัน ทำยังไง ส่งเสริมให้2คลื่นมารวมคือมาถือหุ้นมาเป็นผู้ถือหุ้นร่วมกันก็ได้เหมือนกับว่าให้เขามารวมกิจการเดียวกันถือหุ้นกันคนละครึ่ง โดยถ้า2คลื่นมารวมกันได้หนึ่งคลื่นเนี่ย ก็จะลดค่าธรรมเนียมให้ เวลาซื้อเครื่องจากศุลกากรก็คิดภาษีถูกลง แล้วก็ ให้โฆษณาเวลาโฆษณาได้มากขึ้นอันนี้เพื่ออะไรเพื่อจูงใจให้เขา เวลาเนี้ยคลื่นหนึ่งน่ะมีดีเจแค่2คนบางทีไม่มีเลยเปิดเพลงอย่างเดียวเพราะอะไรเพราะเขากลัวเขาไม่ได้คลื่นเขาก็เลยไปใช้คลื่นแบบอิลุยฉุยแฉกเวลานี้เราจะลดปัญหาคลื่นอิลุยฉุยแฉกก็ต้องพยายามจูงใจให้เขามารวมกันมันก็จะได้คลื่นที่มีประสิทธิภาพมากๆเพราะว่ามันหลายคนเข้ามาคนนี้ดูเวลาช่วงเช้าคนนี้ดูเวลาช่วงบ่ายคนนี้ถนัดรอบดึกเป็นดีเจที่ถนัดรอบดึกมาร่วมกิจการการทุนก็มากขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นกสทช.ควรใช้อย่างนี้ถ้า3คลื่นมารวมกันเป็น1ยิ่งลดให้มากลดภาษีให้มากลดค่าธรรมเนียมให้มากให้ค่าโฆษณามากขึ้น4คลื่นลงมาเหลือ1อย่างเงี้ยคลื่นจะลดทันทีหวบเลยจาก 7,000 นี่คือความสามารถที่กสทช.ควรจะใช้ ความสามารถในการบริหารจัดการควรจะเป็นแบบนี้สำหรับธุรกิจ
ครับ
แล้วในสุดมันก็จะไปได้ทั้งหมดธุรกิจก็จะลดลงจาก 7,000 เนี่ยเหลืออาจจะเหลือกึ่งๆธุรกิจครึ่งหนึ่งไม่ธุรกิจสักครึ่งหนึ่งเนี่ยประเทศชาติก็จะไปได้ใช่ไหม
ครับ
และทุกคนที่ทำธุรกิจก็จะคำนึงถึงประโยชน์สาธารณะมากกว่าที่จะมาเน้นอย่างเดิมเพราะว่ากสทช.จูงใจ คือจูงใจให้คนทุกคนรับผิดชอบชาติบ้านเมือง <coughs> ไม่ใช่แต่ให้แต่เสียงธรรมรับผิดชอบนักธุรกิจก็รักบ้านเมืองได้จริงเราก็ต่างคนต่างมาสรรสร้าง ประเทศไทยของเราให้ดีโดยกสทช.เนี่ยเป็นผู้ที่มีอำนาจกว่าเขาจูงใจเขาให้ความเชื่อมั่นว่าถ้าทำตัวเป็นคนดีๆอย่างนี้แล้วเนี่ยรับรองว่าผมให้คุณแน่นอนผมลดภาษีให้คุณแน่นอนนี่แหละคือ6ข้อที่ วิทยุเสียงธรรมเสนอต่อกสทช.ว่าอย่าเอา100 วัตต์หรือ500 วัตต์เป็นตัวตั้งได้ไหม
ครับ
เอาประโยชน์ สูงสุดที่จะเกิดขึ้นแก่ประชาชนทั้งชาติและระดับท้องถิ่นเป็นตัวตั้งได้ไหมนี่คือข้อเสนอของเราในวันนี้
ครับครับสุดใช่ครับ
ผมขอเสริมท่านพระอาจารย์ แล้วก็ตอบคำถามท่านอาจารย์ปานเทพด้วยนะครับว่ากระบวนทัศน์ของกสทช.น่าจะเป็นอย่างไร
อาจารย์ใช่ครับ
จริง ๆ แล้วนี่ในมาตรา 41 เองเนี่ยในพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ปี 2553 เนี่ย บอกวิธีการไว้เรียบร้อยแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าท่านได้อ่านกฎหมายกันหรือเปล่า ในมาตรา 41 ในวรรคที่ 1 เขียนว่าผู้ใดประสงค์จะใช้คลื่นความถี่ เพื่อกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ ต้องได้รับใบอนุญาตตามพระราชบัญญัตินี้ มาดูวรรคที่ 4 นะครับวรรคที่ 4 นี่เขียนชัดเจนเลยว่า การอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่เพื่อกิจการกระจายเสียง และกิจการโทรทัศน์ต้องคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของประชาชน ใน ระดับชาติ ระดับภูมิภาค และระดับท้องถิ่น ในด้านการศึกษา วัฒนธรรม ความมั่นคงของรัฐ และประโยชน์สาธารณะอื่น รวมทั้งการแข่งขันโดยเสรีอย่างเป็นธรรม และต้องดำเนินการในลักษณะที่มีการกระจายการใช้ประโยชน์โดยทั่วถึงในกิจการด้านต่างๆ ให้เหมาะสมแก่การเป็นทรัพยากรสื่อสารของชาติเพื่อประโยชน์สาธารณะ อันวรรคนี้เนี่ยเขียนไว้เพื่อบริการชุมชนกับบริการสาธารณะ ในวรรคถัดมาครับ
ครับ
ในวรรคที่ 6 เองเขียนเพื่อบอกว่า ธุรกิจเนี่ยจะต้องใช้เกณฑ์อะไรในการพิจารณา คำต่อคำเลยครับเหมือนกับที่ผมเพิ่งอ่านไปเมื่อกี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิทยุประเภทไหน ทางกฎหมายพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ปี 2553 เขียนกฎเกณฑ์ให้กสทช.เดินอย่างชัดเจนแล้วว่าการที่คุณจะจัดสรรให้คลื่นใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นบริการแบบไหนก็ตามต้องคำนึงถึง ประโยชน์สูงสุดของประชาชนซึ่งเป็นประโยชน์สาธารณะใน4ด้านที่ผมได้กล่าว
ครับ
เน้นไว้แล้วนะครับ
ครับ ท่านหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนอดีตเจ้าวาดวัดป่าบ้านตาด ท่านเคยเทศไว้ว่าวิทยุเป็นประโยชน์แก่โลก เสียงธรรมะ ไม่ค่อยจะได้ยินกัน เสียงธรรมเราไม่ค่อยจะได้ยินกันแต่ในวิทยุอื่นๆมีแต่จะเสียงกิเลสท่วมท้นเสียงดนตรีเสียงเพลง แต่เสียงธรรม ไม่ค่อยมี มีแต่เสียงแห่งกิเลสและเสียงแห่งความบันเทิง ท่วมท้นไปหมดที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าเราปฏิเสธความบันเทิงนะครับมันก็เป็นความจำเป็นแต่ว่า เมื่อเทียบโดยสัดส่วนแล้วเนี่ยเสียงธรรมแทบจะ
มันมาก มันมาก
ไม่มีที่ยืน ไม่มีพื้นที่ นั้นช่วงท้ายนี้ กับเรียนเชิญท่านพระอาจารย์ทั้งสี่ท่านได้ฝากข้อคิดให้กับสังคมครับว่าวันนี้เนี่ยหลักคิดหลักการเรื่องการกำหนดหลักเกณฑ์ในเรื่องของการ ให้กรรมสิทธิ์ถือครอง วิทยุกระจายเสียงเนี่ยวันนี้เราควรจะทบทวนกันใหม่อย่างไร
ก็คือว่าที่กสทช.ที่เข้ามามีอำนาจถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย ถ้า ให้ละ อคติสี่นั่นนะ ให้ทำไปอย่าเห็นแก่ตัวให้ทำไปตามที่ท่านดร.
ได้อ่านไปที่ทางที่กฎตั้งไว้นั่นที่จะมาบัญญัติให้ผู้อื่นปฏิบัติตัวของตัวเองต้องประพฤติปฏิบัติให้เป็นแบบเป็นฉบับซะก่อน ไม่ใช่มาวางอำนาจบัตรใหญ่อย่างนี้แล้วก็ผู้อื่นไม่เคารพกฎหมายนี่พา ชักพานเหมือนกันนะไปออกข่าวทางช่องนั้นเหมือนกันว่าเนี่ยพระเรา ไปมาลุกลานเขา ไม่เคารพตามกฎกติกาแท้จริงเนี่ยจะเคารพพระเรานี่ประพฤติอยู่ในธรรมวินัยเคารพกฎหมายบ้านเมืองด้วย แต่ตัวกสทช.ที่เข้ามามีอำนาจมีบทบาทนี่ที่จะทันขึ้นเนี่ย ไม่ทำตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดี เพราะ ได้ศึกษาดูแล้ว ทุกคนก็มีหูมีตาทั้งนั้นเนี่ยใช่ไหมนะแล้วทีนี้พระเราก็ปฏิบัติ เรื่องกิเลส โลภโกรธหลงอยู่แล้วยิ่งเชี่ยวชาญ สมมติแสดงถ้าเรามาเห็นในหัวใจของเราอย่างไรแล้ว หัวใจผู้อื่นก็อ่านได้หมดเลย จะพูดหรือไม่พูดอีกประการหนึ่งแต่นี่มันเกี่ยวข้องกับชนหมู่มากจึงต้องมาพูดมาคัดค้าน มาแสดงออกให้รับทราบ
ครับ
นะ
ครับ
ให้กับตัวที่ใหม่
ครับ
อันนี้ก็ไม่ได้จะมาเอาโทษเอาภัยเดี๋ยวว่ามาให้แสดงให้ เจตจำนงให้รับทราบว่าอันนี้มันไม่ถูกต้อง ที่ท่านกอไผ่พูดไปต้องเอาสาระประโยชน์อย่างนั้นนะเดี๋ยวมันก็จะกำจัดสิ่งที่ว่าจะไม่ถูกต้องไปมันก็จะหายไปแล้วไม่อ้างว่า 7,000 คลื่นเหล่านี้ มารบกวนแล้วก็มาเอาทางเทคนิคมาเป็นตัวกำหนดซึ่งมันไม่ถูกทางการปฏิบัติทั้งด้านกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎที่ตราไว้อย่างดีไว้ถูกต้องเนี่ยแม่นยำแล้วนี่ ใช่ไหม มันก็จะเกิดความสงบสุขก่อประเทศชาติบ้านเมือง และเรื่องวุ่นวายก็จะหายไปเมื่อเราเดินไปถูกต้องเป็นธรรมแล้วนี่
ครับ
แต่ถ้าไม่ถูกต้องเป็นธรรมแล้วมันก็วุ่นวายอย่างนี้ตัวเองก็ทำงานไม่ได้ ใช่ไหมบ้านเมืองก็กระทบกระเทือนไปอย่างกว้างขวางทั้งประชาชนด้วยก็ขาดโอกาส ที่จะได้ยินได้ฟังธรรมะภาคปฏิบัติจิตภาวนาอะไรเงี้ย โลกทั้งโลกขอให้ความสำคัญกับประเทศไทยว่า สมบูรณ์ในพระพุทธศาสนาเนี่ยปีนี้ก็เป็น 2,600 เป็นพุทธยันตีใช่ไหมล่ะ168 ประเทศมายกย่องประเทศไทยว่า เป็น <coughs> ศูนย์กลางพระพุทธศาสนาเพราะสมบูรณ์ทั้งด้านปริยัติ คือคำสั่งสอนภาคปฏิบัติใช่ไหมแล้วภาคปฏิเวทคือผลมีปัญหามากเลยเกิดขึ้นในประเทศไทยเรานี่ทั้งหญิงทั้งชายทั้งฝ่ายบรรพชิต เนี่ยโลกทั้งโลกเขาเห็นนะเขายกย่องใช่ไหมเมืองไทยเราเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาแต่คนในเมืองไทยของเราทำไมเนี่ยนี่กสทช.เนี่ยเป็นพุทธมามกะด้วย เข้ามามีบทบาทตรงนี้น่าจะสนับสนุนในประเทศของเราเนี่ยเจริญทางด้านคุณธรรมจริยธรรมให้มากใช่ไหมสมกับมีหน้าที่ทางนี้ แต่นี่มาริดรอนแล้วก็ไม่โปร่งใสตรวจสอบไม่ได้ดูพฤติกรรมแล้วมันไม่น่าไว้วางใจ
ครับ
นี่ขอฝากไว้ให้ปรับปรุงแก้ไขให้เป็นธรรม
ครับ
แล้วอย่าอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกร่มเย็นถ้าไม่งั้นตัวเองก็ทำงานไม่ได้แล้วก็ทำลาย สังคม อย่างมากมายนี่เป็นบาปหนักมาทีเดียวนะเนี่ย
เป็นบาปหนัก
มันบาปหนักแล้วจึงทำนี่ก็พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเห็นไหม ให้มหาชนหลั่งไหลไปทุกทิศทุกทางเพื่อประโยชน์มหาชนธรรมะเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะได้ไปดับทุกข์ของมหาชน
ครับ
แล้วได้เสียงธรรมไปก็เป็นประโยชน์กับมหาชนแล้วเรามาสกัดกั้นหรือทำให้มันเล็กเหมือนที่หลวงตาเทศไว้ไงเสียงธรรมยังไม่มีอย่างเงี้ยมันก็ผิดอยู่แล้วเป็นบาปหนักอยู่แล้ว
ครับ ครับท่านพระอาจารย์วิทยาครับ
คือที่พวกเราออกมาคัดค้านในครั้งนี้
ครับ
ที่จริงเรามาด้วยความเห็นอยากให้ทางกสทช.ปฏิรูปสื่อได้อย่างประสบผลสำเร็จ ทีนี้ก็บางคนก็บอกว่าเอ๊ะที่พระพากันมาอย่างนี้ไม่ใช่กิจสงฆ์ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการเผยแผ่ธรรมะนี่ก็คือกิจสงฆ์โดยตรง
ครับ
แล้วก็วิทยุเนี่ยก็เป็นเครื่องมือในการที่จะนำธรรมะไปสู่ประชาชน แล้วเราก็ตระหนักดีว่าสมมุติว่าถ้าเราจะปราบคนไม่ดีเนี่ย เราก็ต้องเอาคนดีมาปราบใช่ไหมแล้วก็ต้องเป็นวิธีการที่ยุติธรรม แล้วก็เป็นวิธีการที่ถูกต้องมีเหตุมีผลด้วยเราก็ถึงจะปราบคนไม่ดีได้ แต่ทีนี้ การที่เราจะมาจัดสรรหรือปฏิรูปสื่อก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราปฏิรูปสื่อด้วยวิธีการที่มันไม่เหมาะสมหรือวิธีการที่มันไม่เป็นธรรมเนี่ยหรือว่าไม่เห็นแก่ประโยชน์ของประชาชนหรือไปเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ย เราเป็นห่วงว่ากลัวกสทช.เนี่ยจะปฏิรูปสื่อซึ่งมีผลอย่างมากมายต่อความมั่นคงของประเทศชาติไม่สำเร็จ อันนั้นต่างหากมันจะเป็นผลเสียหายอย่างใหญ่โตต่อประเทศชาติของเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เรามาคัดค้านเนี่ยเรามาคัดค้านเพื่อ มุ่งหวังให้กสทช.ปฏิรูปสื่อด้วยวิธีการที่ถูกต้องและก็มีสามารถที่จะประสบผลสำเร็จได้
ครับ
คณะทำงานของเราเนี่ยศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้มาพอสมควร ตั้งแต่เมื่อครั้งที่เราไปสร้างวัดป่าโคโลราโดที่สหรัฐอเมริกา เราก็ได้ยินมาว่ามหาวิทยาลัยโคโลราโดใช่ไหมเป็นเรียกว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง1 ใน 5ติดอันดับโลกเลยทีเดียวที่มีความเชี่ยวชาญและมีชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องของสื่อสารมวลชนเนี่ยเราก็ได้ไปพบกับศาสตราจารย์คนหนึ่งเขาชื่อดร.แอนดรูว์ คาราบริส ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัย โคโลราโดแล้วก็สอนเกี่ยวกับเรื่อง วิทยุชุมชนแล้วก็สื่อสารมวลชนหลายๆประเภทเลยแล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงมาก คิดว่าถ้าทางฝ่ายกสทช.ถ้า มีความรอบรู้เกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศน่าจะได้ยินด็อกเตอร์คนนี้แอนดรูว์ คาราบิสเนี่ยเราก็ไปสอบถามความคิดเห็นของเขาเพราะว่าเห็นว่าเขา มีชื่อเสียงนะก็อยากจะรู้ว่าเขาทำกันยังไง ทางนั้นเขาก็ยังให้ความ แนะคำ อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของวิทยุในอเมริกา เขาบอกว่าวิทยุในอเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้กำหนดเลยว่าจะต้องมีกำลังส่งเท่านั้นเท่านี้ เขาให้ ผู้ประกอบการจะส่งเท่าไหร่ก็พิจารณาตามความเหมาะสมแล้วก็คำนึงถึงเนื้อหาสาระประโยชน์ของรายการแล้วก็หลักสำคัญคือไม่ให้ไปรบกวนกัน เขาถือว่าเขาถ้าทำผิดเนี่ยเขากฎหมายเขาลงโทษหนักเนี่ย
ครับ
มันไม่เหมือนอย่างของเรา นี่ออกกฎหมายอะไรมาก็ตามถึงผิดก็เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีแต่กฎหมายเฉยๆแต่ผู้ที่จะรักษากฎหมายให้เป็นธรรมหรือว่า ให้มีความ เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันไม่ค่อยปรากฏนะอย่างบ้านเราเราก็เห็นกันอยู่ นี่แหละเพราะฉะนั้นเราก็ถึงบอกว่าอยากให้กสทช.เนี่ยปฏิรูปสื่อด้วยวิธีการที่ถูกต้องแล้วก็เป็นธรรม เพราะนั่นจะเป็นเหตุผลเดียวที่จะทำให้กสทช.ทำงานสำเร็จ แม้ครั้งนี้ออกมาเนี่ยโดยวิธีการอย่างนี้นะกำหนด100 วัตต์เสาสูงไม่เกิน40 เมตร ใช้กับทั้ง3ประเภทเลยชุมชนสาธารณะแล้วก็ธุรกิจซึ่งถ้ามองเหตุผลแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาคิดออกมาได้ยังไงมีแต่คนถามอาตมาว่าเขาใช้หัวอะไรคิดอาตมาก็จะไปรู้เขาได้ยังไง <laughs> แต่รู้แน่ๆคือไม่ใช่หัวแม่มือกันแล้วกัน <laughs> อย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นหากว่ากสทช.ทำงานอย่างเนี้ยมันไปไม่รอด
ครับ
มันไปไม่รอดแล้วผลเสียหายเกิดขึ้นกับใครเกิดขึ้นกับเสียงธรรมหรือเปล่าเกิดขึ้นกับใครคนใดคนหนึ่งหรือเปล่า เกิดขึ้นกับประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นการที่เราออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยเราจึงไม่ใช่ว่าเราเคลื่อนไหวเพื่อตัวเราเองแต่ว่าเคลื่อนไหวเพราะอยากให้เห็นว่ากสทช.เนี่ยทำประโยชน์สูงสุดจริงๆอย่างที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ซึ่งจริงๆแล้วกสทช.ไม่จำเป็นต้องให้เรามาเคลื่อนไหวเลยใช่ไหมหน้าที่ของเขาที่จะต้องทำอยู่แล้วเพื่อประโยชน์สาธารณะสูงสุดเนี่ยทำไมเขาทำไม่ได้ล่ะ
ครับครับท่านพระอาจารย์นภดลครับ
วันนี้เราไปที่ สำนักงานกสทชเนี่ยตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำเมื่อกี้เนี่ยเที่ยวไปเที่ยวมาทั้งวันวันนี้
ครับ
อาจจะไปที่สภาทนายความบ้างไปที่ วุฒิสภาบ้าง
ครับ
เหมือนกับเรา พูดคิดแต่เรื่องถอดถอนเรื่องการไม่ไว้วางใจหรือว่าเรื่องของการ มีกรรมการอีกชุดหนึ่งซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นวุฒิสภากำลังสรรหากำลังแต่งตั้งกันขึ้นเป็นคณะกรรมการสำหรับ ประเมินตรวจสอบคณะกรรมการกสทชเนี่ยนะครับแต่ทั้งหมดและจนถึงเช้าวันนี้คืนค่ำวันนี้เราพูดคำว่ากสทชนะฮะ
อืม
เราหมายถึงคน11คนซึ่งวุฒิสภาได้สรรหาอย่างที่พูดแต่แรกอาจารย์วิทยาว่าได้พยายามสรรหามาคิดว่าอย่างดีที่สุดแล้ว
ครับ
จนสังคมเวลานั้นเขาเรียกพระอรหันต์อะไร11อรหันต์
เอาละครับ
นะฮะ11อรหันต์นะกสทชนะก็อยากฝากไปสำหรับที่ฟังตั้งแต่เช้ามาจนวันนี้สำหรับอรหันต์11ท่านเนี่ยคือกสทชทั้ง11นะ
ครับ ครับ
ขอให้คิดช่วยกันคิด
ครับ
นะมาจนวันนี้อยากสรุปว่าให้ทั้ง11ท่านเนี่ยช่วยกันคิดช่วยกันทำ
ครับ
นะ เหมือนกับวุฒิสภาคราวที่แล้วไอ้สภาคราวที่แล้วเขายังไม่ลงวาระสามนั้นนี่ประกาศที่ท่านกำลังพิจารณากันเมื่อเช้านี้ยังไม่ได้ประกาศ คิดให้ดีทำให้ดี
ครับ
ร้อยกำลังใจท่านฮะ
ครับครับท่านพระอาจารย์รัฐวีครับ
<coughs> ก็ อยากให้กสทช 11 ท่านอย่างที่ท่านอาจารย์นพดลว่า อยากให้มองคนในชาติเป็นเหมือนลูกเหมือนหลาน ลูกหลาน เราเนี่ยจะให้เรา จะสอนเขาอย่างไร เราจะฝึกเขาอย่างไรเช่น เราจะให้เขาเรียนวิชาไหนดี มีทั้งวิชาเรียนเท่านี้แล้วก็มีทั้งวิชาเล่นไปอะไรเรียนพิเศษดนตรีไปเล่นกีฬาแต่ทุกคนไม่ลืมหลักเลยว่าจะต้องเรียนก่อนนะหนูต้องเรียนให้ดีนะหนูนะอย่างเงี้ย เราใช้ชีวิตของเด็กเนี่ย ในการพัฒนาเด็กให้เป็นเด็กที่ดีมีคุณภาพเนี่ยต้องมีวิชาความรู้แล้วก็มีกิจกรรมนันทนาการ ฉันใด เราอยากให้กสทชเนี่ยใช้คลื่นเนี่ยเป็นเหมือนกับสื่อโสตทัศนศึกษา เป็นเหมือนสื่อการเรียนการสอนเพื่อที่จะเอามาพัฒนาคนในชาติ คนในชาติควรจะมีสาระความรู้เท่าไหร่ ควรจะรู้อะไรบ้างในจำนวน80คลื่นต่อในพื้นที่เนี่ยหน้าปัด80เนี่ยควรจะรู้อะไรบ้าง และควรจะมีบันเทิงเท่าไหร่ที่จะไม่เครียดเกินไปอยากให้เขาคิดแบบนี้
ครับ
ไม่ใช่คิดแบบถัวเฉลี่ยแล้วก็เหลือ100วัตต์ถ้ากสทช.คิดอย่างนั้นได้เราก็เอาภาษีประชาชนมาตั้ง แล้วก็หาร70ล้านคนทุกคนได้เงินเดือนคนละเท่าไหร่ก็คงจะประมาณค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทต่อวันกสทช.ก็ควรได้เงินเดือนเท่านั้นถ้าคิดได้เท่านั้นแต่ถ้าคิดอย่างนี้คือเอาคลื่นความถี่เนี่ยมาใช้เพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนที่จะพัฒนาคนหมุนมาช่องนี้ก็ได้สาระแบบหนึ่งหมุนมาช่องนี้ก็ได้สาระแบบนึงที่หลากหลายแล้วก็ได้บันเทิงที่มันพอเหมาะพอดีอย่างนี้เนี่ยเราคิดว่ากสทช.มีความสามารถจริงถ้าไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้ก็เปิดโอกาสให้กสทช.คนใหม่ ที่มีวิสัยทัศน์ที่มอง คนในชาติด้วยความรักไม่ใช่ด้วยความเห็นแก่เงินหรือเห็นแก่อะไรก็ไม่ทราบเนี่ยอย่างเงี้ยเราขอให้กสทช.ชุดใหม่ที่เขามองคนเพื่อพัฒนาเพื่อใช้สื่อเพื่อการพัฒนาคนพัฒนาชาติทำให้คนรักชาติศาสตร์กษัตริย์เนี่ยเราขอชุดนั้นดีกว่า
ครับครับอาจารย์เชิญครับ
ผมขอสรุปอย่างนี้ง่ายๆสั้นๆนะครับอยากจะฝาก ถึงกสทช.ที่ท่านพระอาจารย์นพดล นำบอกว่า11พระอรหันต์เนี่ยนะครับ อยากจะให้ท่านเปลี่ยนกระบวนความคิด เพื่อให้สอดคล้องกับการปฏิรูปสื่อ ผมเข้าใจว่าท่านทราบข้อมูลทั้งหมดแล้วนะว่าทำไมถึงมีการปฏิรูปสื่อพรบรัฐธรรมนูญว่าอย่างไร นะครับทำอย่างไรท่านถึงจะเปลี่ยนกระบวนทัศน์ ให้มันถูกต้องตามทำนองครองธรรม นะครับสิ่งหนึ่งที่ตลอดระยะเวลา 20 กว่าปีเกือบ 20 ปีที่เรารอคอยสำหรับการปฏิรูปสื่อเนี่ย ผมอยากจะได้ยินคำนี้ออกมา จากทุกคนที่ได้เห็น กฎเกณฑ์ที่ถูกต้องก็คือว่าสื่อสร้างชาติ
ครับ
มันจะมีคำว่าสื่อสร้างชาติได้ไหมถ้าไม่มีการปฏิรูปสื่อ
อืม
ถ้ากสทช.เองไม่เปลี่ยนกระบวนทัศน์ในการคิดพิจารณาในการที่จะมาแบ่งจัดสรรคลื่นความถี่ในการที่จะมาควบคุมสื่อ ผมเข้าใจว่าถ้าท่านยังคงดำรงความคิดเดิมเนี่ย คำว่าสื่อสร้างชาติเนี่ยผมว่าประเทศไทยอีกนานกว่าจะได้พบครับผม
ครับ ครับอาจารย์ปานเทพครับเชิญครับ
คือ ที่ ASTV นี่นะครับในกรุงเทพมหานครเนี่ย เราถ่ายทอดสด ผ่านวิทยุ FM 97.75 MHz ในช่วงการชุมนุมนะครับ ต่อมาคลื่นนี้เป็นที่รู้จักทั่วประเทศไทย คุณเติมศักดิ์เชื่อไหมครับว่าวันนี้ในกรุงเทพมหานครเต็มไปด้วยคลื่นขายน้ำผลไม้ เต็มเมือง
อืม
ในคลื่นนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่กว้างมาก
ครับ
นี่ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ วิทยุหลวงตา หรือว่าวิทยุเสียงธรรมก็เหมือนกัน ถูกแทรกตามคลื่นต่างๆเนี่ยเยอะ เหตุผลเพราะว่า วันนี้กสทช.มักง่ายเกินไป ที่บอกว่าง่ายที่สุดทุกคนไม่เกิน100 วัตต์
ไม่ไหว
นี่คือการแก้ปัญหาไม่ได้มองว่าอะไรเกิดประโยชน์ต่อประเทศ
40 ครับ
นะครับ อะไรที่เกิดทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปฏิรูปนะครับ คือมองไม่เห็นว่า อะไรควรจะต้องเป็นสิ่งที่ดำรงอยู่ด้วยกำลังส่งที่มากเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากที่สุด อะไรที่เป็นประโยชน์น้อยธุรกิจเต็มที่เลยเนี่ย คุณก็ต้องมีพื้นที่ที่เขาเหมาะสมที่สามารถเกิดความเป็นธรรมในการแข่งขัน และทำธุรกิจโดยที่ประชาชนสามารถที่จะรับรู้ได้ นะครับ วันนี้เนี่ย มันสเปะสปะมากนะครับ 7,000 กว่าคลื่นเนี่ยมีคลื่นจดตั้งใหม่ แทรกเข้ามากับคนที่เขาจดอยู่แล้วที่เป็นประโยชน์ต่อทางสาธารณะเป็นจำนวนมากนะครับ แต่อย่างไรก็แต่เนี่ยวิทยุหลวงตาเนี่ยหรือวิทยุเสียงธรรมมันเป็นหลักสำคัญของประเทศนะครับในยามที่สังคมกำลังเสื่อมทรามลงทุกวันนี้เนี่ย ผมอยากให้กสทช.เนี่ยกลับใจ เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ ผมไม่รู้หรอกครับว่าเบื้องหลังท่านจะเป็นเพราะอะไร หรือท่านมองไม่ครบเนี่ยแต่วันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเสียงของลูกศิษย์หลวงตาเนี่ยเป็นเสียงที่มีพลังที่ท่านต้องฟัง นะครับ ไม่ฟังแล้วเนี่ยผมเห็นคำอ่านคำปฏิญาณตนหน้ากสทช.วันนี้ น่าห่วงแทนพวกท่านมากเลยนะครับ ผมอ่านความบางตอนแล้วกันนะครับ กสทช.กลับไม่ใช้ความเป็นธรรมดึงดันจะลดเสา ลดกำลังส่งแก่บรรดาวิทยุรายใหม่แต่เอื้อประโยชน์แบบไร้ขอบเขตแก่วิทยุรายเก่าให้ผูกขาดอำนาจรัฐไว้กับกลุ่มทุน เห็นแก่คนบางกลุ่มยิ่งกว่าชาติกว่าประชาชน จนส่งผลกระทบร้ายแรงต่อวิทยุทั้งหลายที่ดีที่ไม่มีโฆษณาได้กระจายเสียงสาระความรู้เป็นประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนมาอย่างยาวนานต่อเนื่องแทนที่จะให้การส่งเสริมหรืออย่างน้อยดำรงคงไว้กสทช.กลับกลายเป็นมหาภัยใช้อำนาจบีบบังคับให้ต้องลดเสาลดกำลังส่งประหนึ่งจ้องทำร้ายวิทยุดีให้ต้องพังเพพินาศไป กฎหมายมหาภัยฉบับนี้ยังเผาไหม้ลามปามลุกลามมาถึงไม่เว้นวิทยุเสียงธรรมที่ประชาชนน้อมนำสร้างถวายแด่องค์หลวงตาพระอรหันต์ผู้ทรงธรรมมหาคุณอเนกอนันต์ต่อชาติและชาติต่อศาสนาและชาติบ้านเมืองมุ่งหน้ากระจายเสียงธรรมพิทักษ์3สถาบันกสทช.กลับเงื้อดาบฟันใช้ดาบเดียวตัดไม่เว้นพระธรรมเหยียบย่ำพระไตรสรณังกสทช.กลายเป็นพญามารเป็นเปรตเหมือนเป็นผีเหมือนดังพระธรรมเทศนาหลวงตา จักขออาราธนาน้อมนำมาแสดงแก่ทวยเทพเทวดา พร้อมจิต วิญญาณที่สิงสถิตในโลกาทั่วผืนฟ้าพิภพจักรวาลให้ทราบโดยทั่วกันว่ากสทช.กำลังสร้างกรรม ประหนึ่งขับรถเข้าชนปฐพีวิบากกรรมนี้ไม่พ้นชีวี แหลกเหลวไร้ปราณีเพราะก่อกรรมกับพระเนนประชาชีประทุษร้ายคอยกีดกันเสียงธรรม บาปหนานะฮะเป็นผมต้องทบทวนอย่างหนัก
ครับ ครับ
จากคำประกาศนี้ครับ
ครับครับนั่นเองครับการปฏิรูปสื่อเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากเป็นเรื่องแล้วก็เป็นเรื่องยากด้วยแต่มันสร้างจุดเปลี่ยนให้กับ ประเทศนี้ได้มันแก้วิกฤตหลายๆด้านให้ประเทศนี้ได้ อย่าปล่อยให้การต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่และที่เป็นเรื่องยากเนี่ยเป็นภาระเพียงลำพังของประชาชน 150,000 คนที่ลงชื่ออย่าปล่อยให้เป็นภาระเพียงลำพังของท่านพระครูลูกศิษย์หลวงตามหาบัวเลยนะครับมันเป็นภาระของสังคมไทยทั้งสังคมนะครับ
จะมาขอเสริมตรงนี้นิดนึง
ครับ
คืออยากจะเตือนสติของกสทช.ให้ระลึกไว้ว่า เสียงธรรมของหลวงตาเนี่ยเป็นเสียงศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ยิ่งใหญ่มาก
ครับ
ใครมากระทบกับเสียงธรรมของหลวงตาเนี่ยมีอันเป็นไปทุกราย
ครับ
ไม่เคยมีใครได้ดีนะตั้งแต่เราสู้กันมาเนี่ยหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมเด็จพระสังฆราชก็ดีเรื่องของการรวมบัญชีหรือเรื่องของคลังหลวงหลวงตาพาทำเนี่ย ใครมาชนกับหลวงตาหลวงตาก็เคยเทศไว้อย่าขับรถชนภูเขาอย่าเอามีดมาฟันหิน
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้ว มีอันเป็นไปหมด
ครับ
นั้นเราก็ไม่อยากเห็นกสทช.ต้องมีอันเป็นไป
ครับ
เดี๋ยวจะไม่มีใครมาปฏิรูปสื่อ
ครับ เป็นเรื่องที่สังคมไทยทั้งสังคมต้องช่วยกันนะครับเรื่องการปฏิรูปสื่อครับวันนี้ขอกราบท่านพระครูทั้งสี่ท่านสำหรับข้อคิดในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์สุรศักดิ์ขอบคุณอาจารย์ปานเทพครับคนเล่าข่าวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ